อ้าว สวัสดีครับ คือได้ใส่เสื้อแดงใจบายแท้มื้อ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
อันนี้วัน ครับวันวันจันทร์
วันจันทร์คือใส่สีแดง <laughs> สิไปไส
ย่างเลาะเล่นอยู่นี่ครับ
ย่างเลาะเล่นกินข้าวไป
ยังอยู่ครับ
บ่ทันได้กิน
ครับ
เอ้า บ่หิวแล้วบ่
ยังอยู่ครับ
เก้าโมงสิบเอ็ดโมงแล้ว
ครับ
เมื่อคืนนอนอยู่ที่ไหนอะ
เมื่อคืนนอนอยู่นี่ครับ
กับใคร
คนเดียวครับ
นอนผู้เดียวอีกแล้ว
ครับผม
โอ้
นอนผู้เดียวครับ
เพราะว่าเขาไปอั่น
เพิ่นไปไปฮ่องกง
อ๋อ ผู้นอนนำไปฮ่องกง
แม่นครับ
อืม มื้อนี้เอาแนวมาให้เด้มื้อนี้ เอาแนวมาให้ อยากได้บ่นี่ เบอร์หยังวะ เดี๋ยวเด้อ ดูก่อนเบอร์ไหน นี่ไง เบอร์ เอส เอาเบอร์ เอส เนาะ
ครับ
ตัวเล็กๆ สวยนะ แต่ว่าซื้อแล้วต้องใส่ เอาเอาให้แล้วต้องใส่นะ
ครับ ครับ ครับ
เออ ถอดใส่เลย
เอาครับ
ต้องใส่วันนี้เลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเอามาใส่ให้
ตอนนี้เลย เออ สวยๆนะ
ครับผม
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
จักหน่อยอั่น คันแม่นแม่ครัวเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวไป
ยังบ่รู้
คุณนายแม่ยังไม่ได้ไปดูเพิ่งมาถึง คุณนายแม่ไปวัดวันนี้ไปทำบุญ
อืม ครับ
ไปทำบุญเพิ่งมา แล้วก็อันนี้เขาซ้อมแล้วตอนเช้าแม่นบ่
แม่นครับ
เออ คือเขาพักเบรก
ครับ กำลังเบิ่งอยู่หั่น
เออ
นั่งเบิ่งข้างหลัง
อ๋อ พักเบรก เอ้า เธอนอนอยู่ตรงไหน ในห้องเหรอ
ห้องเบอร์แปดนี่แหละ
อืม ห้องเบอร์แปด
ครับ
ห่วย มันมันสิออกแปดซะบ่มีมีแปดอยู่บ่
แม่นแม่น แปดงวดนี้เห็นบ่ครับ
อืม แปดหยังน้อเนาะ
แม่นครับ จับใส่เอา
อืม มื้ออื่นเด้
มื้ออื่นบ่ครับ
หวยลาว อืม ชอบไหมนั่นน่ะ
ชอบอยู่ครับ
อืม
ชอบอยู่ครับ
อืม
สวย
เออ สวย เห็นน้องเขาใส่สวย สวยมาก
ครับ
เออ วันเสาร์วัน วันธรรมดามันก็ต้องใส่วันอาทิตย์
ครับ
แต่วันนี้เธอใส่ไปก่อน
ครับ
เดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยใส่ใหม่
ครับ
ใส่แล้วก็ไปซักไว้ตากไว้
ครับ
วันอาทิตย์ค่อยใส่อีกครั้ง
ครับผม
เออ โอ้ มันงามอยู่เดะตก
แม่ งามอยู่ครับแม่
โตละสองร้อยกว่าบาทพู้นเดะนั่นน่ะ
โอ้
เดี๋ยวงวดหน้าห่าเที่ยมีผู้อั่นอยากได้ก็จั่งสิเฮ็ดออกมาขาย อันนี้คือเฮ็ดแจก
ครับ
โอ้ เฮ็ดแจกมันเป็นร้อยสองร้อยโตก็บ่พอดอก
ครับ
เท่าใดก็ไผก็อยากได้เนาะของฟรีเนาะ
แม่น ของฟรีของ
เออ
ทั้ง ทั้งงามพร้อมนะครับ
อืมไผก็อยากได้แต่ของฟรีทั้งงามพร้อมบัดติ
ทั้ง ครับ
เออ บ่แม่นบ่แม่นขี้ร้ายเดะนั่นน่ะ
บ่ครับ แบบเบิ่งทรงเนื้อผ้าก็ดีอยู่เดะ
อืม เนื้อผ้าดีด้วย
ครับผม
เนื้อผ้าสวยด้วยนะ
ครับ
อืม ตอนจักหน่อยซุมเด็กน้อยเขาก็พากันพักผ่อนตามอัธยาศัยเขาก็สิมาติด
ครับ
พักเบรกแล้วเขาสิมาเต้นอยู่นี่ประจำ
ครับผม
คุณนายแม่ทันได้กินข้าวเดะนี่ ให้ลุงตู่ไปเฮ็ดแนวกินมากินอยู่
อืม
จักสิได้หยังกินดอกยังไม่รู้เลย
ครับ
ฝันดีบ่
ก็จั่งใดล่ะก็บ่ค่อยฝันปานใดครับ
ติ
แม่น คือจั่งแบบ หลับเลยจั่งซี้แหมครับ บ่ บ่ บ่รู้เมื่อจั่งซี้แหมครับ
อันออกตลกนี่เขาให้ร้องเพลงจักเพลงบ่
ออกตลกร้องไอ้ เคยร้องอยู่ครับ แต่ว่าร้องบ่ บ่เก่งแหมครับ
มันเพลงหยังอะ
ไอ้เพลงจบแบบเท่เท่
จบแบบเท่ๆ
แม่นเพลงมันจบแบบเท่เท่อยู่ แต่ผมจบแบบบ่เท่
ติ เอาร้องให้ฟังแหน่เปียงจักหน่อยแหน่เปียง
แม่น
เอาร้องใหม่ดู
จบแบบเท่บ่ครับ
ขึ้น เออ ขึ้นใหม่ ร้องว่าจั่งใดเอา
ก็สิจบแบบเท่เท่ย่างออกรันเวย์ ความรักสองเรา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม
อืม
นี่ล่ะครับ ส่ำนี้
ได้ส่ำนี้
แม่นครับ
โอ้ จื่อบ่ได้อีกตินี่
มัน อั่น แต่ยังบ่ดีปานใดครับ
<laughs> ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม
ครับผม
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด อืม <laughs>
ครับ
ผูกแขนส่งเธอ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจส่ำใด
ลูกคอเก้าชั้นเลยครับ
ฮะ
ลูกคอเก้าชั้นครับ <chuckles>
<laughs> โอ้ จำได้เดะล่ะ คุณแม่ก็ร้องได้คือกันนะ
ครับผม
อืม ร้องได้ วันเพลงหนุ่มโจบ่ธรรมดาเดะ แต่ว่าเพลงเพิ่นที่เฮ็ดออกมาหลายๆเพลงนี่
แม่น
คุณแม่มักจบแบบเท่ๆนี่ล่ะ
ผมก็ว่าคือกัน
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของนางเลย
จบแบบเท่ๆคือ
ฟังแล้วมัน ฟังแล้วมันแบบติดหูแล้วมันก็ เอ่อ มีเสน่ห์ในส่วนของเพลง
แม่นครับเข้ากับเข้ากับชีวิตหลายคนครับ
คนร้อง เออ คนร้องเนี่ยมันจะเพลง เพลง เพลงนี้เนี่ยมันจะเข้ากับชีวิต
ครับใช้อารมณ์พร้อมแบบ
หลายๆคน แม่นใช้อารมณ์
เข้ากับอารมณ์พร้อม
หนุ่มโจ้เลาเสียงบ่ดีแต่ว่าเลาก็ร้อง
เลาร้องมีเอกลักษณ์อะ
คือใช้อารมณ์
แบบมี มีแบบว่า
แม่นๆมันสิมัน
แม่นครับแบบมาดเพิ่นได้อะแบบ
เออ มันจะมีเอกลักษณ์ของนาง
แม่น แม่นครับ
ร้องหนุ่มโจ้ แล้วก็เพลงหยังอีกเกาะ อันที่เลาร้องอยู่ซุมื้อนี้เพลงหยังเกาะ
ไอ้ ยืนนิ่งแม่นเขาบ่ครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
แม่น
ยืนเมาก็คงแม่นอ้าย
ครับผม
อืม บ่ได้บ่
บ่
จื่อบ่ได้บ่
บ่เลย เออ อั่น ส่วนมากมีแต่แบบ แต่ อั่น จบแบบเท่เท่ล่ะครับ แม่น
อ๋อ หมอลำ กลอนลำก็บ่ได้
แม่นครับ รำก็บ่ค่อยเป็น
อ๋อ ต้องหัดไว้ตั่ว
ครับ
บัดยามนั้นเขาให้ออกไป เออ
ก็ ลางเที่ยก็หัดไปอยู่ในห้อง
ยาวบ่ซั้นมาร้องจักเพลงดูว่าซั้น
ครับ ลางเที่ยก็อยู่ในห้องผู้เดียวก็หัดร้องอยู่ครับ
หัดไว้ตั่ว เออ อยู่ในห้องผู้เดียวก็ไปหัดร้องเด้อ
แม่นหัดแบบ
บัดยามนั้นห่าเที่ยเพิ่นว่ายาวบ่ซั้นมาร้องดู
ครับ
เขาสิให้ร้องก็ยาวขึ้นโลดตั่ว
ครับผม
บัดนี้คันว่าเขาให้ร้องเพลงก็สิไปยืนซื่อซื่อมันก็บ่แม่นเดะเขาสิว่าคนโง่
แม่นมันมันก็สิแบบจั่งใดล่ะ
เออ
คือจั่งบ่เป็นหยังจั่งซี้ คล้ายบ่เป็นหยังจั่งซี้
อืม อืม เออ
แม่น
เราก็ได้ยินเขาร้อง เราก็ไปหัดเปิด อั่น เปิดหยังเกาะ เปิด
YouTube
เปิด YouTube ฟัง
ครับ
เอ้า โทรศัพท์ก็บ่มีนำเขาติ
มีอยู่ครับ
เออ นั่นตั่ว
มีอยู่ครับ ก็หัด
เออ
ก็หัดฟังหัดร้อง
ติ
แม่นครับ อยู่อยู่ห้องผู้เดียวก็
โอ้ เล่นเฟซ เล่นเฟซอยู่แม่นบ่
เล่นอยู่ครับ
มีช่องครัวลำเพลินบ่นั่น
มีครับ
ช่องครัวลำเพลินคุณนายแม่เนี่ย มี
ว่ามันมีอยู่ครับ
มีไหม เอากดไลก์กดแชร์ให้คุณนายแม่ให้ ให้ด้วย
ครับ
แล้วก็ติดตามเอา กดไปในยูทูบ
กดแล้ว ครับ
ช่องครัวลำเพลิน
ครัวลำเพลินเหรอ
ใช่ เออ ช่องครัวลำเพลิน ติดตามด้วยสิ
ครับ
มันถึงจะรู้ความเคลื่อนไหวว่า เออยังไง
อืม
ยังไง เข้าไปใน YouTube เลย ติดตามไปเลย ช่องครัวลำเพลินคุณนายแม่
ช่องครัวลำเพลิน
ใช่ อืม นั่นตั่ว มื้อนี้ได้ของฟรีแล้ว มื้อนี้ได้ของแจกแล้ว
ครับ กดแล้วนะครับเนี่ย กดแล้วครับ
กดแล้วติดตามด้วย
ครับ ครับผม
กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำ
<chuckles> ครับ ทุกอย่างครับ
<laughs> เออ กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูด พร้อมทั้งหมากกะโลง ช่องครัวลำเพลินด้วย
ครับ
จิบจิบ อ้าว โอเค บัดยามนั้นก็สิได้ความเคลื่อนไหว เออยามนั้นมันก็สิเด้งขึ้น ปัง
แม่น แจ้งเตือน
ขึ้นเออ เราก็กดไลก์กดแชร์สิ
ครับ
เวลานั้นก็กดไลก์กดแชร์ให้ด้วย หั่นตั่ว
ผม
เอาฝนมาแล้วไปทางไหนอย่าตกเถอะเนาะ
ตอน ตอนมันสิตกเลยครับ
เออ แดดซะ แดดซะ แดดซะ
แม่น
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้
ครับผม
ฝาก อ่า ฝากน้องอะไรนะ น้องยาว
ยาวครับ
น้องยาวบ่สั่น
ครับผม
เออ อันช่องอะไรอ่ะ ของเธอ
ยังไม่มีครับ
ยังบ่มีช่องบ่
ครับ มีแต่เฟซบุ๊ก
อ๋อ มีแต่เฟซบุ๊กซื่อๆเอา กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยเพราะว่านางบ่ได้ไปไสนางก็อยู่นี่ตามประสาเนาะ
ครับผม ครับ
หมู่ก็บ่เห็นหมู่ก็บ่มี แต่ว่าไปไสบุ
ครับ
เอ้า บ่าวตุ้ยบ่ทันออกมาติ
บ่ ยังบ่มีครับ
เอานอนบ่ลุกบ่
จั่
เที่ยมันเห็นออกมาแล้วเด้บัดนี้นอนบ่ลุกนอนบ่ทันลุกติ
ครับผม
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่
ครับ
อ่าบ่าวยาวบ่สั้นตลก ตลกที่อ่าความสามารถยังบ่ทันหลาย
ครับผม
ให้พี่น้องติดตามให้พี่น้องอ่าเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะได้ช่องครัวลำเพลินของคุณนายแม่เด้อค่ะเด้อเอาคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปละค่ะ